FORDEVEREST Next Gen หล่อๆแบบเนี่ย ไม่ต้องเสียงหล่อก็ได้มั้ง ชวนป่วยเข้าด่วน <laughs> เลือกยี่ห้อสแกเลย เรื่องของเรื่องครับ พี่คนเนี้ยเขาทักมา อยากโหลด สอง นิ้วหล่อๆ แล้วขับดีๆหน่อย เออต้องบอกว่านี่คือลูกค้าเก่านะครับ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางไป แล้วอยากหล่อมากกว่าเดิมต้องตามมาจัดให้สุดครับ แต่จะว่าไปก็ล้อโล่งอยู่เนี่ย <laughs> ไว้ว่ากันครับ EVEREST อยากโหลดและขับดีด้วยมันก็ต้องเซตนี้เลยฮะ PROFENDER OEM สองจุดห้า ครับ ลูกค้า Request Step โหลด สอง นิ้วครับ เซตโช้คพร้อมอุปกรณ์โหลดครบครบเซตแบบเนี่ยในราคา เก้าหมื่นกับแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ลดจากราคาเต็ม เก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบ บาท โอ้โห ลดมาเกือบหมื่นเลยนะครับ จากทีวีเดเล็กนั่นเองอะไร ในเซ็ตก็จะมีสปริง strut ปรับระยะ ลูกบาศก์กันโคลง ปีกนกปรับองศาครบๆครับ แต่ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่โช้คชุดนี้เลยครับ ตัวโช้คหน้าจะเป็น OEM สองจุดห้า ครับ มาพร้อมสปริงในตัวซึ่งค่า K เนี่ยเหมาะสมสำหรับรถแต่ละรุ่นเลยนะครับ และสามารถปรับนุ่มแข็งได้ แปด ระดับนะ ส่วนชุดหลังเนี่ยเป็น Piggyback สองจุดห้า สามารถปรับนุ่มแข็ง แปด ระดับเช่นกันครับ และถ้าถามว่าชุดเนี่ยมันต่างจากชุดยอดฮิตอย่าง Queen Series ยังไง คร่าวๆก็ที่ขนาดตัวโช้คก่อนเลยครับ ทั้งแกนลูกสูบกระบอกใหญ่กว่าหมดเลยครับ โดยโช้คชุดเนี่ยจะเป็นโช้คแกน สิบแปด ครับ ซึ่งก็จะช่วยซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นครับ หนึบเนียนขึ้นกว่าชุด Queen Series ครับ อัปเกรดขึ้นมาอีก และ แปด ระดับที่ปรับได้เนี่ยเป็นขากดนะทำให้แบบปรับได้เนียนกริบๆเลยฮะ ก็แนะนำว่าใครที่ขับ EVEREST อยู่และอยากอัปเกรดโช้คให้มันเนียนๆเนี่ย เซตนี้ต้องโดนครับ หรือถ้าจะไป T-Ways เนี่ยที่ร้านก็จัดให้ได้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ SpeedyWheels ร้านแต่งรถชลบุรี รับทำรถทุกรุ่นครับ อยากหล่อเท่แบบ EVEREST คันนี้ทักเข้ามาได้เลยนะครับ